แล้วผลิตภัณฑ์ของ World Star ของเราเนี่ยนะครับซึ่งเอามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือดสำหรับคนที่เป็นแล้วเนี่ยมันดียังไงนะครับก่อนเริ่มต้นเราก็มาดูที่ตัว FM Balance FM Balance เนี่ยนะครับทางบริษัท World Star เนี่ยนะครับให้ห้องแลบเนี่ยตั้งใจทำมาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานและความดันโดยตรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องเรื่องความดันเนี่ยนะครับเราก็มีสารอาหารซึ่งสามารถไปช่วยลดไขมันในหลอดเลือดได้ดีด้วยได้ดีด้วยนะครับเพราะมันเป็นสารอาหารธรรมชาติแล้วก็ยังใส่ เอฟ ไอ อาร์ โดย เอฟ ไอ อาร์ นั้นคืออะไรครับเราทบทวนให้ฟังนิดนึงมันคือเป็นคลื่นตัวหนึ่งซึ่งเป็นคลื่นที่มีประโยชน์นะครับกับร่างกายของเราทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตสร้างภูมิคุ้มกันแล้วนะครับยังส่งผลทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยไม่อักเสบอันนี้คือข้อดีทำให้หลอดเลือดไม่อักเสบนะครับทำให้การดูดซึมของสารอาหารที่สกัดมามีการดูดซึมได้เร็วกว่าเดิมห้าเท่าเร็วกว่าเดิมห้าเท่าเพิ่มขึ้นห้าเท่าดีมากเลยเมื่อมันดูดซึมเร็วเพิ่มขึ้นห้าเท่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารเพื่อไปเลี้ยงร่างกายเพื่อไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่สภาวะดีขึ้นจนถึงสมดุลได้เร็วกว่าทานสารอาหารอื่นซึ่งไม่มี เอฟ ไอ อาร์ และยังส่งผลทำให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นประมาณสามเท่านะเพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นประมาณสามเท่าจะทำให้เราเนี่ยเอ่อ save ในการกินไม่ว่าจะ save เรื่องเวลาหรือ save เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับอ่าอย่างที่เราบอกใน FM Balance นั้นก็จะเจอก็คือสารสกัดจากพริกไทยดำกระชายดำกระเทียมเจียกุหลันแล้วก็โสมนะครับห้าสารสกัดเนี่ยเป็นสารสกัดที่เรามี เอฟ ไอ อาร์ แล้วมีงานวิจัยว่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดหัวใจเราได้อย่างไรอ่ะเรามาดูกันนะครับตัวสารสกัดจากพริกไทยดำมันก็จะมีสารที่เรียกว่าพิเพอรีนตัวเนี้ยสำคัญมากครับเป็นงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยลดความดันลดการหดตัวก็คือเลือดเราเนี่ยหลอดเลือดเราเนี่ยถ้ามันมีการหดตัวมากๆก็คือมันบีบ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 หลอดเลือดมากบีบมากหลอดเลือดวิ่งเร็วมากวิ่งมากขึ้นความดันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกับหัวใจบีบแรงบีบแรงเหมือนกันเลยนะครับแล้วมันยังช่วยเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดด้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเพราะถ้าเราทิ้งให้ไขมันไม่ให้มันเผาผลาญไปมันฝังอยู่ในผนังหลอดเลือดชั้นในยุ่งเลยนะก็เป็นการลดการอักเสบไปในตัวนะแต่สิ่งสำคัญคือช่วยลดและควบคุมการก่อตัวของเซลล์ไขมันใหม่ ดีมากเลยครับ เพราะว่าคนที่กระบวนการย่อยการเผาผลาญไม่ดี มันจะส่งผลทำให้เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันได้ไวมาก อ่านี่ก็คือไปหยุดกระบวนการที่เปลี่ยนไขมันไอ้เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมัน และก็ทำลายไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดนะครับกำลังจะบอกว่าตัวเพอร์พิลินเนี่ยมันเป็นสารอาหารธรรมชาตินะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรเลยกับตับไตเรานะเพิ่งเป็นการสกัดมาอย่างดี แล้วก็มี เอฟ ไอ อาร์ มันค่อยๆซึมเข้าไปในผนังหลอดเลือดได้นะครับ แต่ไม่ได้มาก อันนี้ต้องบอกไม่ได้มาก มันก็ช่วยซึมเข้าไปแล้วก็ช่วยไปจัดการไขมันเก่าที่สะสมอยู่ได้บ้าง ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าได้เยอะในป่านี้ โอ้โห ขายดิบขายดีนะไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อยๆซึมไปค่อยไปก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับน้ำน้ำมันกระเทาะหินไปทีละนิดทีละนิดหินมันก็ก่อน อันเนี้ยตรงเนี้ย เพราะนั้นผมสามารถที่จะช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบเนี่ยมาหลายคนนะจากสารอาหารตัวเนี้ยนะครับ จากการวิจัยเห็นไหมครับ มันไปจัดการไม่ให้เกิดเส้นเลือดตีบ ไปช่วยยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดเกล็ดเลือด ไปช่วยลดการอักเสบเพื่อไม่ให้แมคโครฟาจออกมาทำงานมากเกินไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีจะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยเอ่อมันผ่อนคลายลงให้ความดันดีขึ้น ไม่ให้เกิดไขมันใหม่ และไปจัดการไขมันเก่านะครับ โดยเฉพาะไขมันที่ในผนังหลอดเลือดมันค่อยๆซึมผ่านไปโดยมี เอฟ ไอ อาร์ ช่วยนะครับ ตัวต่อไปก็คือกระชายดำ กระชายดำเนี่ยเป็นสารมีสารฟลาโวนอยด์นะครับ ไดเมทอกซีฟลาโวน ตัวเนี้ยมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องช่วยผ่อนคลายหลอดเลือด ผ่อนคลายงานของหัวใจ คือคือพูดง่ายๆว่ามันช่วยไปลดการทำงานของระบบประสาทนะให้ให้การทำงานของซิมพาเทติกเนี่ยมันลดลง เพิ่มการทำงานของพาราซิมพาเทติก มันจึงแล้วก็ไปช่วยลดการอักเสบด้วย ก็จึงทำให้ไปลดการเกิดพวกโรคอ้วนไปต้านให้เกิดโรคอ้วนได้ จากการวิจัยของเขาเนี่ยครับเขาวิจัยมาเขาบอกว่ามันไปช่วยดูแลปกป้องเกี่ยวกับการทำงานของหลอดเลือดและระบบประสาทเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันไปช่วยรักษาสมดุลไงของระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่าซิมพาเทติกให้ลดการทำงานของซิมลงนะก็คือเป็นการผ่อนคลายของหลอดเลือดและหัวใจของเรานะครับแล้วก็ไปช่วยเกี่ยวกับดูแลเรื่องฮอร์โมนแล้วก็ความดันนะครับเพราะฉะนั้นให้ความดันก็เกิดการสมดุล และยังไปช่วยลดเขาเรียกว่าปรับสมดุลดีกว่า ปรับสมดุลของคนที่เป็นความดันสูงให้ลดลง คนที่เป็นความดันต่ำให้ขึ้นมาให้อยู่ความดันที่ปกติ โดยปกติแล้วความดันของเราก็คือ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลให้ให้เราได้ดีนะครับ ไอสารตัวฟาฟาโวนเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่วย ป้องกันปัญหาของระบบไตก็แสดงว่าช่วยทำงานร่วมกับระบบการทำงานของระบบไตระบบปัสสาวะเราได้แล้วก็เป็นลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ดูแลเรื่องปัญหาของเอ่อ ตัวระบบประสาทของเราหรือ nerve นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปก็คือกระเทียมกระเทียมที่อยู่ใน FM Balance เนี่ย ก็จะมีตัวอะลิซินตัวนี้สำคัญมากนะครับผมชอบเพราะว่าตัวนี้มีงานวิจัยมามามากเลยว่ามันสามารถไป ลดการยับยั้งการดูดซึม แอล ดี แอล ใครที่อาหารที่ย่อยไม่ดี แอล ดี แอล เยอะมันช่วยลดเลย ลดลดตั้งแต่ลดการดูดซึมเลยลดการย่อยสลายนะครับโดยโดยช่วยแมคโครฟาจเป็นตัวช่วยนะครับลดการสังเคราะห์ไม่ให้เกิดคอเลสเตอรอลเยอะไตรกลีเซอไรด์เยอะและยังช่วยการเกิดลิ่มเลือดด้วย ไม่ให้เกิดลิ่มเลือดไปอุดตันนี่คือคือดีมากเลยไม่ให้คนนั้นเกิดการช็อกหัวใจวายโดยฉับพลันได้นะครับมันจะเป็นการลดความดันไปตัวด้วยลดความเสี่ยงของที่ความเสียหายจากผนังหลอดเลือดด้วยนี่คือสำคัญเพราะฉะนั้น มันจะทำให้ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยมันดีขึ้นสะอาดขึ้นแล้วก็ลดการเกิดลิ่มเลือดเพื่อไม่ให้คนนั้นเกิดหัวใจวายได้ นะครับนี่ครับจากการวิจัยมันลด แอล ดี แอล ได้ไม่พอมันยังช่วยเกิดการสร้างไขมันที่ เยื่อหุ้มเยื่อหุ้มของเซลล์เรานะครับเยื่อหุ้มของหลอดเลือดนั่นเองนะครับให้เกิดมันปกป้อง เยื่อหุ้มของเรานะครับมันเป็นเยื่อหุ้มจากเป็นไขมันเป็นฉนวนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดของเราได้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเกล็ดเลือด หรือลิ่มเลือดเพื่อไม่ให้เกิดการอุดตัน นะครับจึงเป็นการลดความดันเป็นในตัวด้วยนี่คือข้อดีมากเลยนะครับของสารสกัดอะลิซินจากกระเทียม นะครับต่อไปสารสกัดจากเจียวกูหลันเจียวกูหลันมีงานวิจัยมาเยอะนะครับแล้วทางเราก็ใส่ตัว เอฟ เอ็ม อาร์ ร่วมกันไป หน้าที่ของเขาคือ นอกจากมันจะช่วยลด อนุมูลเพราะ ถ้ามีอนุมูลเข้าไปมันส่งผลทำให้หลอดเลือดของเราเกิดความเสียหายนะก็คือคือการอักเสบนั่นเองมันก็คือเป็นการปกป้องนะเยื่อบุของผนังหลอดเลือดของเราเป็นการลด คอเลสเตอรอลแล้วก็ลดความดันในตัวซึ่งจะนำไปสู่พวกหลอดเลือดแดงแข็งตัวตีบตันนั่นเองนะครับแล้วก็กระตุ้นอันนี้สำคัญอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสารไนตริกออกไซด์ขึ้นมาเพราะสารตัวนี้นะครับมันเป็นตัวขยายหลอดเลือด มันจึงตัวช่วยให้คนที่มีปัญหาเรื่องความดัน ได้เกิดการหายใจที่คล่องขึ้นเพราะหลอดเลือดมันขยายตัว มันขยายตัวก็เหมือนเหมือนกับใส่บอลลูนเข้าไปให้หลอดเลือดมันกว้างขึ้นนั่นเองลักษณะมันก็ใส่บอลลูนเลยนะครับเพราะฉะนั้น พอได้ กินตัวเจียวกุหลานเข้าไปเนี่ยนะครับกินเปโนไซต์เนี่ยที่สกัดออกมาแล้วมี เอฟ ไอ อาร์ ด้วยมันดูดซึมเร็วด้วยทำให้เลือดขยายตัวมันจึงทำให้เลือดไหลเวียนดีป้องกันการเกิดลิ่มเลือดและก็ยับยั้งการรวมตัวของเกล็ดเลือดอันนี้จะทำงานร่วมกับตัว แกลิกได้ดีมากเลยนะครับตัวรีซินได้ดีนะครับ นี่ครับจากงานวิจัย เพราะนั้นตัวนี้ทั่วโลกเขายอมรับว่าเจียวกุหลันมันช่วยผลิตไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้นเพื่อขยายหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเดินดี จึงทำให้ระบบความดันของเรานั้นเข้าสู่ภาวะที่ดีขึ้นจากสูงลงมาต่ำได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีแล้วก็ ช่วยให้ระบบความดันที่ต่ำ ขึ้นมาสู่ระดับปกติได้นะครับ อันนี้คือแสดงว่าปรับสมดุลเลยทั้งความดันสูงและความดันต่ำนะครับ ต่อไปตัวกินเซนหรือโสม โสมก็มีสารเป็นจีปิโนไซด์นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวจิปูหลัน แต่สิ่งที่ดีคือตัวเนี้ยมันไปช่วย ต้านการอักเสบไม่ให้ลุกลาม ได้ไวนะครับ ได้ไว นอกจากจะต้านการอักเสบเหมือนตัวอื่นแล้ว แต่ตัวนี้ต้านอักเสบได้ไวมาก นี่คือจากการวิจัย แล้วยังป้องกันไม่ให้เกิดโรคอ้วนนั่นเอง เพราะว่ามันไปช่วยเพิ่มการทำงานของอินซูลิน เพราะว่าถ้าร่างกายของเราเนี่ยอินซูลินทำงานแย่ลง นะครับ ทำให้น้ำตาลเปลี่ยนไปเป็นไขมันได้ นี่คือเกิดโรคอ้วน แล้วมันก็ไปอุดตันหลอดเลือดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องระบบการทำงานของหัวใจนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องความดันนะครับ hyper ให้มันลดลง ไม่ให้มันมันมันมากกว่านั้นนะครับทำให้ระบบการทำงานของใจเราคล่องขึ้น เนี่ยแหละครับก็คือ สารสกัดทั้งหมดนะครับหรือ ingredient ที่อยู่ในตัว FM Balance ต่อไปเรามาดูตัวเอาไปใช้เกี่ยวเรื่องระบบการทำงานของหลอดเลือดหัวใจได้ดีมาก นะฮะดีมากก็คือมีน้ำมันรำข้าวเพราะน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเราจะมีทั้ง gamma oryzanol ซึ่งตัวนี้เป็นตัวต้านการอักเสบ นะได้ดีนะครับแล้วก็มีตัวเลซิทินมีตัวโทโคฟีรอลหรือวิตามิน อี อันเนี้ยวิตามิน อี เนี่ยก็ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องลด ลดพวกไขมันได้แล้วก็ต้านการอักเสบด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโอเมก้า ทรี หก เก้า นะครับ อ่าตัวโอเมก้า ทรี หก เก้า เนี่ยนะครับในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยต้องใช้ทุกวันนะครับต้องใช้ทุกวันเพราะมันมีผลเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดเราโดยโอเมก้า ทรี กับ หก เนี่ยร่างกายเราต้องการหนึ่งต่อสี่ ทรี หนึ่ง หก สี่ นะครับเพราะนั้น ร่างกายต้องใช้มันจะเกิดความสมดุลเพราะมันไปช่วยลดไขมันในหลอดเลือด ลดการเกิดลิ่มเลือดไม่ให้เกิดหลอดเลือดมันแข็งตัวแล้วไปอุดตันมันจะทำงานร่วมกันได้ดีระหว่างโอเมก้า ทรี กับโอเมก้า หก ส่วนโอเมก้า เก้า เนี่ยก็ร่างกายไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ก็มีผลนะครับช่วยเรื่องลด แอล ดี แอล เพิ่ม เอช ดี แอล นะครับช่วยทำให้หลอดเลือดดีขึ้นอันนี้คือ ตัวเพิ่มเติมนะแต่โอเมก้า ทรี กับ หก เนี่ยมีความสำคัญมากกว่าที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้นะครับหนึ่งต่อสี่ต่อไปตัวเลซิทินตัวนี้ดีมากๆเลซิทินเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำมันรำข้าวซึ่งเราสกัดออกมานะครับตัวเนี้ยข้อดีคือนอกจากมันจะช่วยดูแลตับเราแล้วนะครับถุงน้ำดีและไม่ให้เกิดไขมันและมันไปช่วยเรื่องไม่ให้เกิดไขมันในหลอดเลือด ก็คือมันเหมือนกับเป็นตัวทำความสะอาดผนังหลอดเลือดเรา ให้ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยมันสะอาด ไม่ให้มีไขมันไปเกาะผนังหลอดเลือดก่อนที่มันจะจมลงไป ดีมากเลย นะครับช่วยสลายไขมันที่มันล่องลอยในกระแสเลือดด้วยมันทำงานสองอย่าง นอกจาก คือมันจะสลายไขมันในหลอดเลือดแล้ว อย่างที่หนึ่ง มันยังช่วยไม่ให้ ไขมันที่เกาะหลอดเลือดนั้นมันเกาะอยู่มันกวาดออกไปเลย นะกวาดออกไปเลยมันเป็นตัวทำความสะอาดรถได้ดีมากเลซิทินนะครับจึงดีมากซึ่งอยู่ในบียอนของเรา นะครับ นะแล้วก็ตัวเพอร์นิตินอีกตัวหนึ่งซึ่งเอามาใช้ในเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือดได้คือเขามีสารสกัดซึ่งอยู่ในรองเกสรดอกไม้ที่มี เอฟ ไอ อาร์ ด้วย นะครับเพราะนั้นเราก็ใส่ เอฟ ไอ อาร์ ลงไปใน Beyond ก็มี FM ก็มีนะครับตัวเนินเพอร์นิตินก็มีนะครับแล้วก็ยังมี sea buckthorn ซึ่งในตัวรองเกสรดอกไม้กับ sea buckthorn เป็นสารสำคัญมากมายที่จะช่วยทำให้ระบบการทำงานของหัวใจหลอดเลือดของเราดีขึ้นโดยทำงานร่วมกับตัว คิว เอช Oil นะครับซึ่งซึ่ง คิว เอช Oil เนี่ย ในตัว Beyond ก็มีแต่ในตัว Beyond จะมีมากกว่าสิบเท่าเรามาดูกัน นะครับ คือตัว คิว เอช Oil เนี่ยนะครับมันจะ ทำงานร่วมกับตัวออกซิเจน เพื่อสร้างพลังงาน ดีมากเลยนะครับมันทำงานได้เร็วกว่า คิว สิบ แปด เท่า เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะสร้าง คิว สิบ ขึ้นมาแต่คนที่ป่วยเนี่ยอย่างที่บอก อายุมากขึ้นก็จะสร้าง Q คิว สิบ ช้า คนป่วยก็จะสร้างไม่ทันบางทีก็สร้างไม่พอยิ่งคนป่วยมากติดเตียงเนี่ยก็จะสร้างอาจจะสร้างไม่ไหวเพราะนั้นเราได้ตัว คิว เอช Oil มานะครับร่วมกับตัวเอนไซม์เมตาบอลิกซึ่งอยู่ในรองเกสรดอกไม้เนี่ย ทำงานร่วมกับออกซิเจนเพื่อสร้างพลังงาน เอ ที พี นี่ครับ คิว เอช Oil เป็นลิขสิทธิ์ของทางญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคาเนกะ คิว เอช Oil เขาได้วิจัยมาแล้วได้นำ คิว เอช Oil เนี่ย ดึงออกมาทำงานซึ่ง คิว เอช Oil ก็คือ คิว สิบ แต่มันเปลี่ยนรูปร่างจาก คิว สิบ เป็น คิว เอช ก่อนที่จะรวมตัวกับออกซิเจน เมื่อเปลี่ยนเป็น คิว เอช มันจึงรวมตัวออกซิเจนแล้วสร้างพลังออกมามันจึงทำงานได้เร็วกว่า คิว สิบ แปด เท่าไงครับ เพราะนั้นจึงช่วยคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจได้ดีมากๆตัวนี้ดีมากๆใครทานตัวนี้เข้าไปแล้วจะทำให้การทำหัวใจนี่คุณที่หัวใจเต้นเร็วเต้นช้าผิดจังหวะพวกนี้มันจะทำงานได้ปรับสมดุลได้เร็ว กว่าเดิมแปดเท่า นะครับเพราะฉะนั้นคนเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจเขาจะพก คิว สิบ แต่พอได้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะเห็นผลเร็วกว่าเขาสิบแปดเท่านะครับ แล้วก็มันเป็นแบบฟอร์มที่ดูดซึมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นการกรรมวิธีหมักธรรมชาติด้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับมันอยู่ในรูปของเขาเรียกว่า active form มันจึงทำงานได้เร็วกว่าแปดเท่า นะครับแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งมีประมาณเจ็ดสิบกว่าชนิดในเพอร์นิตินนะครับก็วันนี้เอาบางตัวที่จะทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับหัวใจก็คือไมริซิติน ไมริซิตินจากงานวิจัยนอกจากจะดูแลเกี่ยวเรื่องพวกเนื้องอกแล้วมันยังช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือด นะแข็งตัวของของตัวของของเลือดแข็งตัว ไม่ให้หลอดเลือดมันแข็งตัวจากจากไอตัวเกล็ดเลือดที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลดการเกิดลิ่มเลือดนะไปจนถึงสมองเลยนะเพราะฉะนั้นมันจึงช่วยเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดทั้งในหัวใจและสมองได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมันลดการบาดเจ็บของหัวใจและหลอดเลือด หัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยมันมันบาดเจ็บได้นี่คือมันเกิดการอักเสบมันก็บาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการอักเสบนะมันอาจจะบาดเจ็บอาจจะมีแผลอย่างเช่น หลอดเลือดมันปิดข้างในเราไม่เห็นตัวเนี้ย มันไปช่วยลดการบาดเจ็บมันช่วยให้เกิดการเหมือนกับมันเป็นการสมานแผลได้ได้ได้ไวขึ้นนะจะเป็นถึงดูแลเกี่ยวเรื่องระบบประสาทได้อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับมาริซิตินผมชอบมากเลยอีกตัวนึงคือรูติน นะซึ่งเป็นฟลาโวนอยด์อีกตัวหนึ่งนะครับเราจะเจอในผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่ลูกพรุนหน่อไม้ฝรั่ง rosehip ก็ตามหรือเปลือกขาวๆของผลไม้เปรี้ยวนะก็จะมีรูติน นะครับแต่เราคงไม่ได้กินกันนะเนาะนะครับมันจะดูแลเกี่ยวเรื่องหัวใจและหลอดเลือดได้ดีตรงที่ว่ามันต้านการอักเสบและลดการแข็งตัวของหลอดเลือดมันทำงานร่วมกันนะครับร่วมกับตัว กระเทียมเจียวกูหลันดีมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้หลอดเลือดของคุณเนี่ยมันโฟลว์ดีไม่ให้เกิดเกล็ดเลือดง่ายๆไม่ให้เกิดลิ่มเลือดง่ายๆนะครับงั้นป้องกันไม่ให้หลอดเลือดคุณอุดตันว่าง่ายๆมาป้องกันไม่ให้เกิดหัวใจวายหัวใจช็อกนะกล้ามเนื้อตายนะครับนี่คือ และยังทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงขึ้นด้วยอันนี้คือแจ๋วมากเลยเพราะว่าเส้นเลือดฝอยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาคนที่มีปัญหาอย่างเช่นอย่างเช่นคนที่เป็นสโตรกเนี่ยเส้นเลือดฝอยจะแตกเนี่ยหมอจะไม่ได้เย็บก็จะปล่อยให้หลอดเลือดมันประสานกันเองต่อกันเองอ่ะตัวรูตินเนี่ยแหละมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เส้นเลือดฝอยมันต่อกันเองแข็งแรงขึ้นได้เร็ว นะครับดีมากๆเลยแล้วก็ลดความเป็นพิษของ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลได้อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับที่นำมาฝากแล้วก็จะดูแลหลอดเลือดดำหลอดเลือดดำบางคนอาจจะนึกไม่ถึงหลอดเลือดดำมันก็มีความสำคัญไม่แพ้หลอดเลือดแดงแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอเราจะอุดตันก็คือหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำก็อุดตันได้อย่างเช่นคนที่เป็นเส้นเลือดขอดนะครับ เส้นเลือดขอดที่น่องมันโป่งได้ตัวรูตินตัวนี้แหละครับมันไปทำให้การอุดตันของหลอดเลือดดำมันคลายตัวลง มันหายไป จะทำให้ผิวหนังที่น่องมันจะเรียบแต่หลอดเลือดดำของเราเนี่ยที่คุณเห็นที่น่องเขาเรียกว่าหลอดเลือดดำชั้นนอก เรายังมีหลอดเลือดดำชั้นใน ถ้าหลอดเลือดดำชั้นในมันอุดตันเมื่อไหร่ มันจะส่งผลต่อหัวใจเราเช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวลูตินจึงส่งผลดูแลเรื่องโรคหัวใจด้วย นะครับแต่ที่เห็นชัดๆคือจะทำให้เส้นเลือดขอดเนี่ยมันสามารถหายได้จากหลอดเลือดดำอุดตันโดยตัวลูตินนี่เองนะครับ ตอนนี้เรามาดูตัวนิลีนนิลีนก็มีความสำคัญนอกจากนิลีนเนี่ยที่เรารู้แล้วก็คือจะมีพรีไบโอติกเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีอย่างที่เรารู้กันว่าจุลินทรีย์เนี่ยที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่หรือกระเพาะเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้ จะมีผลอย่างมากในการสร้างภูมิเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวพรีไบโอติกซึ่งอยู่ในนิลีนของเรานะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะช่วย ให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยมันแข็งแรงมันเติบโตและมันสมดุลแล้วจุลินทรีย์เนี่ยครับมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจด้วย นอกจากจุลินทรีย์มีผลเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันยังส่งผลเกี่ยวกับระบบหัวใจด้วย เพราะมันมีผลเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจโดยตรง เพราะนั้นถ้าจุลินทรีย์ของคุณไม่สมดุล หรือพูดง่ายๆมันตกลงอ่ะจุลินทรีย์เรามีดีกับไม่ดี ถ้าจุลินทรีย์ที่ดีมันตกลง นอกจากจะทำให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันขยายตัวแล้ว จุลินทรีย์ที่ดีนั้นมันจะทำให้การทำหัวใจของเราเนี่ยแย่ลงถ้ามันน้อยลง เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีให้มันเพิ่มขึ้นด้วยตัวนิลิน มันจึงส่งผลกับการทำงานของหัวใจทำงานของหลอดเลือด การเต้นหัวใจได้หมดเลยนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีตัวคอลลาเจนไตรเพปไทด์ที่ใส่ลงในนิลีน ตัวนี้นะครับส่งผลที่จะแปลงจากคอลลาเจนที่มี เอฟ ไอ อาร์ จะเร่งการแปลงให้คอลลาเจนเนี่ยเกิดการดูดซึมไปได้เร็วกว่าชาวบ้านของเขาเนี่ยห้าเท่า และมันแปลงเป็นคอลลาเจน type T หรือคอลลาเจนชนิดที่สามเพื่อมาดูแลระบบหลอดเลือดหรือกล้ามเนื้อหัวใจด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือคอลลาเจน type T ที่อยู่ในนิลีน แล้วมันจะทำให้ระบบหลอดเลือดคุณยืดหยุ่นไม่เปราะกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดี นี่คือสิ่งที่ดีมากที่อยู่ในตัวนิลีนของเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังใส่สารอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไขมันเกาะตับไขมัน แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือด เพราะอะไรครับ เพราะกรุ๊ป O กรุ๊ป A กรุ๊ป B หรือกรุ๊ป เอ บี สามารถเกิดไขมันได้หมด โดยเฉพาะกรุ๊ป O เนี่ยเป็นกรุ๊ปที่ย่อยแป้งไม่ดี ย่อยน้ำตาลไม่ดีนะครับ เพราะนั้นถ้าย่อยไม่ดี ย่อยช้า ย่อยผิดปกติ น้ำตาลมันสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันเกาะตับได้ไว เป็นไขมัน แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดได้ไวนะครับ กรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี ก็เหมือนกันนะครับ ย่อยพวกเนื้อสัตว์ไม่ดี เพราะเนื้อสัตว์ไม่ดีมันก็ติดไขมันด้วย เพราะนั้นมันก็สามารถทำให้ไขมันตัวเนี้ยมันไปอุดตันหลอดเลือดได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทางบริษัทนะครับ เติมลงไปให้ในนิลีน จึงทำให้นิลีนของเรานั้นสามารถป้องกันการเกิดไขมันที่ตับไขมันในหลอดเลือดได้ตั้งแต่ที่กระเพาะลำไส้เลย ดีไหมครับ เพราะนั้นเราทานนิลีนแล้วสามารถป้องกันไขมันที่จะไปทำให้เกิดที่ตับและหลอดเลือดได้ตั้งแต่ที่กระเพาะลำไส้นะครับ จนมาสู่ที่หลอดเลือด ซึ่งมีตัว FM Balance มีตัวเพอร์นิตินและตัวบียอนครับ จึงมีเซตหลอดเลือดหัวใจนะครับสำหรับโรคที่คนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะครับโรคหัวใจขาดเลือดตามนี้นะตามที่ท่านเห็นนะครับ เพราะนั้นถ้าทานตามเซตนี้เราก็จะทานบียอนเช้าเย็นนะครับสองมื้อ ส่วนเพอร์นิตินเราก็ทานมื้อเช้าร่วมกับบียอน FM เราทานมื้อเย็นร่วมกับบียอนนะครับ ส่วนตัวนิลีนเราทานตามกรุ๊ปเลือดได้เลย เพราะว่า เราทานตาโก้เลือดเพราะเขาใส่สารอาหารเพื่อเพิ่มกระบวนการย่อยไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ป O กรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี นะครับก็ใส่สารอาหารเพื่อเพิ่มกระบวนการย่อยแป้งและเนื้อสัตว์ตามลำดับจะทำให้เราไม่เกิดไขมันในหลอดเลือดง่าย ตามกลุ่มนี้ก็คือทานวันละครึ่งซองก่อนนอนได้เลยเพราะนั้น ถ้าทุกท่านตามทานตาม สูตรนี้นะครับท่านทุกทุกท่านก็จะมีลดปัญหาการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะครับส่วนท่านที่ เป็นแล้วนะครับก็ทานตามสูตรนี้ก็จะลดการที่เส้นเลือดตีบลงไปได้ลดไปทีละทีน้อยก็จะทำให้การทำงานของหลอดเลือดดีขึ้นหัวใจทำงานดีขึ้นท่านก็จะทำงาน ออกมาทำงานได้อย่างปกตินะครับมีความสุขสุขภาพก็จะดีขึ้นเพราะนั้นก็ ทานตามเซตนี้แล้วสุขภาพท่านจะดีทุกท่าน ตามนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีตามที่ท่านได้ได้ดูแล้วก็ได้ทานตามเซตนี้ให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงครับขอบคุณครับ